ค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอนะคะเจอกับแม่หมอเราก็จะมาดูดวงกันค่ะคลิปนี้จะมาเลือกไพ่เสี่ยงทายด้วยเรื่องของ Sixth Sense หรือ สำผัสที่หกนะคะเราเคยได้ยินกันมาอยู่แล้วเรื่องของ Sixth Sense สำผัสที่หกแต่ละคนก็จะมีสัญชาตญาณการหยั่งรู้ สำผัสที่หก ที่แตกต่างกันไปวันนี้เราก็อยากจะมาลองดูว่าเฮ้ยสัญชาตญาณของคุณน่ะเป็นแบบไหน Sixth Sense ของคุณเป็นแบบไหน เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะเป็นการเสี่ยงทายไพ่กับหมอทรายเอ่ออันนี้เป็นเลือกไพ่เสี่ยงทาย อี พี นี้ก็จะเป็นเรื่องของ Sixth Sense สำผัสที่หกของคุณเป็นแบบไหน การเลือกไพ่เสี่ยงทายก็จะมีไพ่แบบนี้ค่ะหนึ่ง สอง สามกองกับแม่หมอนะคะแล้วคุณก็เลือกเลือกนะคะตั้งจิตเปิดใจของคุณ ทำนาย แบบนี้ก็จะเป็นการแบบสนุกด้วยกันนะคะไม่ต้องซีเรียสกับเนื้อหามากมายนักแต่เป็นการมามาร่วมสนุกด้วยกันกับการเลือกไพ่เสี่ยงทายกับหมอทรายจ้ะเดี๋ยวเราดูนะคะก็คือมันมีไพ่สามกองแหละค่ะทุกคนก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง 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 หนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สามก็คือเดี๋ยวดูนะเลือกไพ่เสี่ยงทายแหละก็คือหนึ่ง สอง สามก็มีไพ่สามกองคุณก็แค่ตั้งจิตเปิดใจ แล้วก็ ลองหลับตาถามดูว่า หนึ่ง สอง หรือสามที่คุณเลือกนะคะ นะคะแล้วคุณก็ก็มาฟังคำเฉลยก็ถ้าเกิดคิดว่าแบบเอ้ยยังไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนง่ายๆคุณก็หยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปเข้าไปดูที่เฉลยเลยนะคะว่ากองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคำตอบมันคืออะไร สัญชาตญาณของคุณ Sixth Sense นี่แหละที่เรารู้จักกันในแบบ Sixth Sense สำผัสที่หก Sixth Sense หรือสำผัสที่หกของคุณ คืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่า เป็นยังไงดีแม่หมอก็จะมีคลิปช่วงนี้นะคะก็ บรรยากาศเนอะเหตุการณ์เราเจอเรื่องราวเยอะแยะเราก็ทำคลิปสนุกๆขึ้นมาดูดวงเอ่อดูดวงพักจากดูข่าวก็มาดูดวงกันก่อนแล้วก็มาเลือกไพ่เสี่ยงทายกับหมอทราย ว่า สัญชาตญาณของคุณหรือ Sixth Sense ของคุณเนี่ยเรามาดู Sixth Sense ของคุณนะคะว่า Sixth Sense ของคุณ เป็นแบบไหนกันดีเราก็ทุกคนมีเรื่องของสำผัสที่หกแหละอย่างรู้แหละมันมีโดยพื้นฐานโดยตัวของแต่ละคนอยู่แล้วแต่บางทีเราก็ไม่แน่ใจมันจะมีความสงสัยแหละลังเลแหละว่าเฮ้ยสิ่งที่เราแบบรู้สึกสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยมันจริงไหมมันมันใช่หรือเปล่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอบางคนจะมีอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่อง มหัศจรรย์อะมันเป็นเรื่องที่อาจจะอธิบายยากในแง่ของเหตุและผลแต่ว่ามันมีจริงๆนะคะแล้วคุณก็มี เพราะคุณเปิดมาในคลิปนี้แปลว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ใครที่เปิดคลิปนี้เข้ามา คุณมีเซนส์แน่ๆ แต่เซนส์ของคุณเป็นแบบไหน เรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยค่ะ มากองที่หนึ่งโอ้ไพ่ขึ้นใบแรกนี่แบบชัดเจนมากเลยนะคะ เป็นไพ่เป็นไพ่พระ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาใบแรก นั่นหมายถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณเป็นคนที่มีอำนาจ มีความตั้งใจ เป็นคนที่ระมัดระวังตัวสูงมาก แล้วมีเสน่ห์ด้วยนะคนนี้ ทั้งการพูด การสื่อสาร การแสดงออกทุกอย่าง แต่คุณก็ไม่ได้เชื่อแบบงมงาย เพราะคุณมีเหตุและผลรองรับ คุณค่อนข้างระวังตัว แปลว่าคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณน่ะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ มีลางสังหรณ์ แล้วเป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกระดับจิตวิญญาณที่เรียกว่าการหยั่งรู้อย่างชัดเจน แต่คุณเป็นคนไม่ได้ show off คุณคุณไม่ได้แบบเอ้ยมาเล่ามาบอก คือคุณก็จะระมัดระวังในการแสดงออก เพราะคุณก็จะรู้เหตุผลว่าเออบางคนเขาไม่ได้เชื่อแบบที่คุณเชื่อ บางคนเขาไม่ได้รู้สึกแบบที่คุณรู้สึก แต่บอกเลยว่าคุณเนี่ยแบบโอ้โห เป็นคนที่ ดวงแบบเนี้ยเอ่อไพ่ขึ้นมาแบบนี้คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คุณคุณมี Sixth sense ที่ แม่นยำและ มีญาณหยั่งรู้เลย ในในในดวงที่คุณหยิบในไพ่ที่คุณหยิบขึ้นมาดวงคุณน่ะ คุณก็จะแบบเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ มีสัมผัสที่หกแน่นอน แล้วเป็นคนที่ ต้องบอกว่ามีแบบมีครบอะมีครบมีรอบด้าน เหมือน เหมือนแบบว่าโอ้โหแบบ เขาเรียกว่า เอ่อคุณได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการได้ยินได้ฟังเอ่อการรู้สึกสัมผัส Sixth sense ที่มันมาจากจากเขาเรียกว่าคุณมีครบอะคุณมีครบ เรียกว่าเป็นคนเป็นคนที่มีมีแบบมีของครบอะมีของครบ ฝันแม่น คิด เห็นรู้สึก ญาณหยั่งรู้ แล้วเป็นคนที่ปฏิบัติดี นั่นแปลว่าคุณเป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนที่จิตใจบุญ และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบ คือแปลว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ เออ มันเล่ามาบอกนะ แต่ถ้าคนคุณเจอคนที่มันแบบมีมีสื่อใกล้กัน มีเซนส์เหมือนเหมือนกัน คุณก็จะสามารถแลกเปลี่ยน แล้วก็คุณเป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอด แต่ใฝ่รู้ในทิศทางที่มันอยู่บนพื้นฐานของความจริง คือไม่ได้แบบละเมอเพ้อเจ้อเออไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่ใช่ คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณญาณหยั่งรู้ที่ที่แม่นยำมาก แล้วถ้าคุณพัฒนาต่อด้วยด้วยความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ คุณจะประสบความสำเร็จได้รวมถึงการที่คุณสามารถแนะนำหรือช่วยเหลือนี่คุณเป็นหมอดูได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงๆ แล้วก็ช่วยคนได้ด้วย รวมถึงสิ่งที่คุณมีตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันจริง คือคือเซนส์คุณแม่นจริง เอ่อคุณเป็นคนที่ อาจจะ เขาเรียกหยั่งรู้คือการอาจจะเห็นภาพหรือนิมิต ลิมิตที่แบบมาอาจจะเป็นภาพฝันภาพอะไรมาก็ได้หรือบางคนแบบแค่นั่งสมาธิก็แบบภาพมาเป็นแบบ อ๋อเหมือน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 แบบ ซี จี ขึ้นมาขึ้นแบบเป็นฉาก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 เนี่ยคนนี้จะคือคนคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยมาแบบนี้เลยนะคะคือคือเขาเรียกมาแม่นมากมาชัดมาเต็มแล้วก็เห็นทุกระบบคือเป็นเหมือนกับเขาเรียกแสงสีเสียงอะมาครบแบบว่าองค์ประกอบมาครบฉะนั้นสุดยอดมากเป็นคนที่มี Sixth Sense ที่สุดยอดมากและครบเลยก็คือคุณอาจจะได้ยินใครมาบอกคุณอาจจะเห็นภาพได้คุณอาจจะฝันได้คุณอาจจะเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วแล้วเกิดญาณแล้วเกิดปัญญาแล้วเกิดสิ่งที่เรียกว่าการหยั่งรู้เนี่ยคือคุณเลยนะกองที่หนึ่งสุดยอดคุณรักษาตรงนี้ไว้ดีๆแล้วอยู่ในศีลธรรมที่คุณปฏิบัติมาดีแล้วพัฒนาขึ้นไปอีกเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยสติปัญญาของคุณคุณเป็นคนที่เรียนรู้แบบไม่จบและเป็นคนที่พร้อมจะพัฒนาซึ่งมันส่งผลทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นและมั่นคงแล้วพบหนทางที่มันเป็นทางของการเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตที่มันมีความสุขอย่างแท้จริงบนพื้นฐานของความจริงบนโลกใบนี้บนพื้นฐานของศีลธรรมแล้วก็ บนความเชื่อที่มันไม่ได้งมงายอันเนี้ยสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะเจ๋งและสุดยอดมากๆอันนี้แบบเป็นญาณหยั่งรู้จริงๆนะคะมาสำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะเรามาต่อกันที่กองที่สองนะคะกองที่สองเนี่ย เอ่อ เป็นคนที่มีเรื่องของเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเป็นสัมผัสที่มันมาโดย ร่างกายโดยความรู้สึกแล้วก็การเห็นวิญญาณสิ่งที่ลี้ลับคุณน่าจะเป็นคนที่เห็นผีได้เห็นวิญญาณได้หรือสื่อสารกับภูตผีวิญญาณได้นะคะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกแล้วยังห่วงเรื่องของความสวยงามของตัวเองห่วงเรื่องของความเป็นอยู่มีกินมีใช้ความอยู่รอดปลอดภัยมันเลยทำให้คุณเป็นคนที่อาจจะย้ำคิดย้ำทำแล้วก็อาจจะเหมือนกับเอ่อคือคือเซนส์คุณอะมันให้โชคคุณได้ด้วยนะแล้วบางครั้งคุณจะได้ได้โชคจากสิ่งที่มองไม่เห็นแบบเนี้ยก็คือภูตผีวิญญาณความฝันอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันมันก็เป็นเซนส์ที่แบบให้โชคกับคุณจนบางทีคุณรู้สึกว่าคุณแบบอยากได้อีกอยากได้อีกทีนี้มันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งขนาดนั้นฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นคุณคุณคุณจะเหมือนย้ำคิดย้ำทำแล้วคุณรู้สึกว่า ทำไมมันแบบมันไม่สุดอ่ะมันไม่สุดคือเหมือนแบบบางทีอ่า มันจะอาจจะแม่นหรืออาจจะชัดเป็นช่วงๆแต่บางช่วงก็แบบมันหายไปจากคุณเลยแล้วอยู่ดีๆมันก็กลับมาเกิดขึ้นใหม่กลับมารู้สึกอีกกลับมาเห็นอีกแต่ว่า กองที่สองเนี่ยเป็นคนที่แบบเห็นวิญญาณได้แน่นอนเห็นผีได้แน่เห็นอะไรได้แบบหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นภูตผีวิญญาณเหมือนกับเป็นคนที่มีมี มีเหมือนเป็นเขาเรียกร่างทรงอะมีองค์ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าองค์แล้วกันคือเป็นคนที่เหมือนกับ มัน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 มีอะไรที่มาแฝงหรือมากระทบกับตัวคุณได้อะค่ะเป็นแบบนั้นแล้วก็เป็นคนที่ที่อาจจะมีความเชื่อเรื่องของภูตผีวิญญาณโดย โดยโดยทุนเดิมอยู่แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็นจนบางทีคุณอาจจะแบบไม่แน่ใจว่ามันจะแบบ จะจะจริงหรือเปล่าแล้วคุณก็จะเรียกหาในบางครั้งคือคือคุณน่าจะเป็นคนที่มีอะไรแบบนี้แหละแต่ว่าบางครั้งคุณรู้สึกว่าเขาหายไป เหมือนคุณอาจจะรู้สึกแบบบางอย่างว่ามันมีบางอย่างอยู่กับคุณน่ะ มันมีใครอยู่กับคุณน่ะแล้วเขาเคยแบบอยู่กับคุณตลอดแล้วอยู่ดีๆบางทีหายไปแล้วคุณก็พยายามแบบเรียกหาซึ่ง เขาก็ไม่ได้มาตามที่คุณเรียกแปลว่าตรงนี้มันมาตามเหตุการณ์หรือตามสถานการณ์นะคะคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่จะมีเซนส์ สำผัสที่หกไปในทิศทางที่มันเป็นเรื่องของการเห็นผีเห็นวิญญาณหรือรู้สึกว่ามีใครตามใครอยู่ด้วยตลอดรอแต่ว่าเซนส์เหล่านี้บางทีมันให้โชคกับคุณก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแต่คุณยังไม่ได้พัฒนาจนมันแบบมันชัดเจนมากเอ่อฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองอ่ะยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความสุข อยู่กับเงินทองอยู่กับความความแบบความพอใจของตัวเองถ้าคุณลองที่จะแบบว่า เอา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 อารมณ์เหล่านี้ตัดออกไปแล้วคุณอยู่ในลักษณะที่ที่เหมือนกับ เอ่อ ไม่เรียกร้องอะค่ะบางทีเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณอะมันอาจจะกลับมาแล้วใช้ได้ดีขึ้นก็ได้แต่คุณเป็นคนที่คาดหวังและเรียกร้องมันเลยทำให้เซนส์และสัญชาตญาณตรงเนี้ย มันมาไม่ต่อเนื่องและมันไม่ชัดเจน อันนี้สำหรับกองที่สองนะ มาลองกองที่สามกันต่อใครกองที่สามนะคะว่า Sixth Sense สัญชาตญาณของคนที่เลือกกองที่สามจะเป็นแบบไหนค่ะ กองที่สามเนี่ยจะเป็นความรู้สึกของแบบ มั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความความพยายามเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันมากกว่าแต่จะมีของเก่ามาดีก็คืออดีตของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่เคยปฏิบัติมาสร้างบุญเก่ามาสร้างกุศลเก่ามาดังนั้นคุณก็จะเป็นคนที่ณปัจจุบันคุณมีชีวิตที่มีความมั่นคงอยู่ดีแต่ คุณจะมีเซนส์ที่มันมาโดยที่คุณแบบ เหมือนกับระลึกชาติได้ หรือไปเจอตรงไหนที่ไหนเหตุการณ์ไหนก็ตามแต่คุณอาจจะรู้สึกก่อนล่วงหน้าว่ามันคุ้นเคยและมันเคยเจอแบบนี้ มันเหมือนกับ บางทีคุณอาจจะไม่เคยไป แต่พอคุณไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเคย แล้วบางทีคุณไม่เคยเจอคนคนนี้แต่พอคุณเจอคุณรู้สึกว่าเหมือนเคยเจอนั้นคุณเป็นคนที่มันมีเรื่องของอดีตชาติของเก่ามาดีบุญเก่าที่มันเป็น เขาเรียกกุศลที่คุณสร้างคุณอาจจะเคย นั่งสมาธิมาเยอะในอดีตก็ได้พอมาในปัจจุบันคุณก็เลยเป็นคนที่ หนึ่งคือคือถ้าคุณได้ได้สานต่ออ่ะมันจะไวมากถ้าเกิดเหมือนคุณได้มาปฏิบัติธรรมได้มานั่งสมาธิสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณไวแต่คุณแต่คุณนะนะคุณคุณนะตอนนี้มันมันไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้ใช้สิ่งพวกนี้เลยคือคุณอยู่กับปัจจุบันเลยจริงๆคือคุณอยู่กับการทำงานอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่กับความมั่นคงเงินทองหาเงินดิ้นรนเลี้ยงชีพคือคุณอยู่กับชีวิตตรงนี้ปัจจุบันมากจนคุณอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ได้ใช้เอ่อเขาเรียกว่า สัญชาตญาณหรือเซนส์ที่คุณมีมามันเลยหายออกไปเฉยๆ จริงๆคุณมีของเก่ามาดีนะคะถ้าคุณจะลองปฏิบัติลองนั่งสมาธิลองสวดมนต์ดูสิ่งเหล่านี้มันมันอาจจะกลับมาช่วยให้คุณ ได้แบบ เอ่อเขาเรียกวางแผนรู้รู้สึกอะไรแล้วมันนำทางในทางที่แบบดีขึ้นกับชีวิตคุณณปัจจุบันได้นะถ้าคุณจะลองดูเพราะคุณเป็นคนที่มีมีเหมือนกับการระลึกชาติการย้อนอดีตแล้วเป็นเรื่องของญาณบารมีเก่าๆแปลว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงเรื่องของ Sixth Sense หรือสัญชาตญาณได้ไวถ้าเกิดคุณได้ปฏิบัติแต่ณตอนนี้คุณอาจจะมันนิ่งไปหมดเลยคือมันไม่ได้ไม่ได้สานต่อหรือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ที่ ที่มาแบบ สนใจเรื่องตรงนี้ตลอดเวลาคุณก็เลยอาจจะปล่อยมันทิ้งไว้มันก็เลยกลายเป็นว่าภาระหน้าที่ในปัจจุบันในชีวิตคุณคุณมันเยอะมากคุณเหนื่อยมากคุณรู้สึกคุณเหนื่อยมากเลยเนี่ยตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยมากดังนั้นคนคนที่เลือกกองที่สามก็จะเป็นคนที่แบบเหนื่อยดิ้นรนกับชีวิตในปัจจุบันดิ้นรนกับความอยู่รอดทั้งๆที่จริงๆคุณมี ของเก่ามาดีคุณมีทุกอย่างมาพร้อมแต่แค่คุณอาจจะ ยังไม่ได้ใช้มันจริงๆเพราะคนคนคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยเป็นคนที่ มีเรื่องของการ ย้อนอดีตได้อะค่ะซึ่ง มันถ้าถามว่าการย้อนอดีตได้มันดีหรือไม่ดียังไงมันก็ทำให้คุณรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตณปัจจุบันให้ดีขึ้นในแบบไหนได้ต่างหากนะคะ โอเคจบแล้วกับ Sixth Sense นะคะกับสัมผัสชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอทรายด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ